การได้พูดคุยกับร้านอาหารแรกที่ได้กิน คำถามประจำของผมก็คงจะเป็นว่าเราสามารถเห็น top view ของเมืองนี้ได้จากจุดไหน ซึ่งหลายคนก็พูดถึงเขามัดซี ผมจึงเดินทางไปที่เขามัดซี เพื่อดูทุกอย่างจากมุม top ว่าเราควรจะเข้าหาชุมชนจากจุดไหนก่อน บนจุดชมวิวของเขามัดซี ไม่ว่าจะมองออกไปมุมไหน ผมก็รู้สึกมองเห็นชุมชนชาวประมงอยู่ทั่วทุกที่ เส้นทางน้ำจืดที่ไหลรวมกับน้ำทะเล เรือประมงที่เคลื่อนไปมา ดูจะเป็นผังเมืองของชุมชนประมงเลยก็ว่าได้ และผมก็คิดอะไรดีๆได้ ว่าการเดินทางมาครั้งนี้ ถ้าได้เข้าถึงชุมชนประมงสักที่ ก็น่าจะดีตามที่ใจผมต้องการ และดูเหมือนว่าผมก็มีเวลาทั้งวันไปตามหาผู้คนไปเรื่อยๆ แบบไม่รีบร้อนอยู่แล้ว ผมเดินเล่นในจุดชมวิวของเขามัดซีพร้อมกับคิดไปว่าจะต้องไปอำเภอไหนถึงจะเจอกับชุมชนชาวประมงได้มาก นั่นทำให้ผมลองเปิดแผนที่ของจังหวัดชุมพร และได้รู้ว่าการลงใต้ของจังหวัดผ่านอำเภอสวีไปยังอำเภอหลังสวนนั้น ดูเหมือนจะเป็นแหล่งของหมู่บ้านชาวประมงที่หาได้ไม่ยาก